ลุงตู่นายก
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ทำไรทำไร
วันนี้กำลังจะเตรียมห้านพระให้คุณนายแม่ครับ
เอาคือเฮ็ดคำแท้
โอ้ยเวลาเยอะอยู่แต่ว่ามันทำไม่ทันครับ ไอ้จอเข้ามาแล้วคุณนายแม่ก็ยังได้นู่นยังได้นี่ <laughs> สามสี่วันวันนี้ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยมันมืดมันเป็นแล้วเนี่ยครับคุณนายแม่พาเลาะอย่างเดียว
<laughs> เมิดมือเมิดเว้นจักว่าไปเลาะอีหยัง
เออ
โอ้ยเนาะ อันนี้เฮ็ดหยังนี่
อันนี้ก็สีพ่นสีกันสีทองไงครับ
สีเงินสีทองกับมันก็สมควรสิพ้นอยู่ดอกสองปีแล้ว
แม่นครับ เพื่อความอลังการความสวยของงานเด้
เออ
รถกับเฮ็ดมาใหม่แหละสิ่งทุกอย่างต้องใหม่นะ
เออ
เตรียมการที่จะออกงานแล้ว
เออ เอา
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้สาวน้อยเป็นแพงวงคุณนายแม่สุภาพจะออกงานแล้วก็ต้องเตรียมงานพงงานพระครับ
จังว่ากันว่าติ
โอ้ย
<laughs> เทน้ำออกไปนั่น
ออกมาแล้วครับ
เออ
เพราะว่าบริษัททางในมันครับทางนอก
เออเฮาก็สีทางนอกหั่นล่ะ
แล้วก็
อันนี้บ่แม่นบ่แม่นหยังเด้ไหเงินไหทองนี่ เป็นแจกันเลยเด้ แจกัน ไสล่ะซื้อมาเนี่ยเอาไปไว้ไสบัดนี้
คุณแม่ เหตุผลปกติแล้วดอกไม้เขาก็ใส่แจกกันก็ได้แม่ก็ใส่ลูกไหเหตุผลมันเป็นเพราะอย่าง
อันปู่เพิ่นว่านี่เฮ็ดเป็นไห
อืม
ไหเงินไหทอง
โอ้
อืม
เรื่องของเรื่องมันอ่ะ
แม่น
เออ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เอาแจกัน เพิ่นเอาเป็นไหเลย
แจกกันเงินแจกกันทองก็ได้
บ่
โอ
ไหเลยค่ะ
้
ไหเงินไหทองไปเลยจ้ะ
อืม
เอา ใครตัวคิดพ้ออยู่ <laughs> โอ้ย เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป
ครับ
อันใหม่มันก็สิดีเบิดล่ะ
รู้
อันใดมันใหม่
ครับ โอ้
ของเก่ามันขึ้นสนิม
ว่ากันครับ
จักหน่อยไฟก็สิออกมา
คิวได้ไปไหนก็ได้แม่ขออนุญาตคิวได้ป่ะ
โอเค ข้อยอยากเบิ่งว่ามันสิดีบ่ มันสิเลิศบ่
รถตู้เจ้าของเนี่ยเคยถ่ายคลิปลงจะเทือหรอครับ
บ่
แล้วแต่เอามาโอ้
บ่
ช่องเจ้าของผมใหม่ไม่ได้ถ่ายพี่แต่ผู้อื่นถ่ายเนาะ ไปลองเบิ่งความงามสักหน่อยมึงดูเปิดพื้นเปิดไฟมึงดูครับ
เดี๋ยว ให้มันเรียบร้อยก่อน ให้มันเรียบร้อยก่อน อันนี้แม่นหยังซั่นนี่ ผู้ใดมาเฮ็ดหยังไว้นี่
เอาไว้อากาศไว้จะเฮ็ดมันเรียกป่าครับ
โอ้ เพิ่นเลยเอานี่มาแช่ก่อนติ
แม่มันมันขาเชือกครับ
มันขาเชื้อ โอ้ มันบ่มีเชื้อดอก เพราะว่ามันเป็นปูนแต่หลายปีแล้ว อันนี้
ฉีดรถกระป๋องแล้วเนาะ
เอาขีดไปโลดตัว รอบแรกรอบหนึ่งรอบสองก็ว่าไปตัวว่าแต่มันงามแหม นี่พี่น้อง ลุงตู่จัดไปเลย โอ้ มันก็สิซ้ำของใหม่ตัว
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มพอกแล้ว
อืม รอบหนึ่งรอบสองไปนั่นตั่ว
สีสันเริ่มขึ้นมาแล้ว
<laughs>
เงินไหทอง
ไหเงินไหทอง
ไหเงิน
อันใดมันก็ดีเบิดแหละว่าแต่ของใหม่ปรับปรุงไป
ไหเงินล้านไหเงินล้าน
ของเก่าไหเงินหลายล้านเดะนั่นบ่แม่นธรรมดาเดะ อือ ของเก่าก็มา modify เป็นใหม่เหมือนรถนี่แหละ อันใดมันเก่ามันชำรุดทรุดโทรมเราก็ซ่อมแซมมันไปคือคนนี่ล่ะ เราก็ขันน็อตไปคันมันหลวมอะ <laughs>
คนเลยสาขนาหาหนาเหี่ยว
คน เออ
หนาเหี่ยวจะได้หนาเหี่ยวใช่ไหม
เออ อันคนจั่งซี้ก็หน้าเหี่ยวก็หาครีมหน้าขาวมาทานั่นตั่วให้มันเต่งมันตึงตั่ว
อืม
สบู่หมู่นั่นหามาใช้ตั่ว
เอารอบแรกก่อนเนาะ
อืม ให้มันเต่งมันตึงไปซั้นตั่ว เขาเจ้าให้รอบแรกก่อนมันจั่งบ่เยิ้ม
ให้มันแห้งก่อน
ให้มันแห้งแล้วจั่งมาอีกรอบสองรอบสาม
อันนี้คือที่ เช็ดทำความสะอาด
เออ เอ้า อันนี้ก็ไปเฮ็ดได้เดะล่ะ
อืม
ขีดได้เดะล่ะนั่น
สีทองบ่ครับ
เออ
เอา
ให้มัน ให้มันรอบสองก่อนอันนั้น ให้มันเหลือจากหั้นจั่งไปขีดหม้องหั้นขีดทองทอง
เนาะ
อืม
ได้เลย
<laughs> เออ ไหเงินไหทองพะนะพี่น้อง ได้ทุกอย่างทุกแนวเป็นลุงตู่ <laughs> สมปุสมปุย
จัดไปตามคำขอคุณได้แม่
นาย <laughs> นายกเนาะ <laughs> ซั่นสิว่านายกติ นายกนี่ต้องช่วยเหลือประชาชนทั่วไปตั่ว
ครับ
เออ ซั้นสิอยากเป็นเฮ็ดหยังซั้นนายกอะ
แน่หนาได้หลังมืดมือ
<laughs> เห็นบ่น้ำท่วม คันน้ำท่วมน้ำหยังก็ต้องไปเบิ่งไปต้องไปดูแล
นี่
อ่า อัคคีภัย เอ่อ อุทกภัยน้ำท่วมก็ต้องไป อัคคีภัยก็ต้องไปเดะ คันเป็นนายกอะ
นี่นี่ครับ
มันต้องได้ทุกอย่างเดะ
สิมานอนรับ
ราษฎร
สิมานอนรับทับซีดบ่ได้เลย
บ่นอนหลับทับสิทธิ์บ่ได้สิมานอนโกนทวนๆบ่ <laughs> ต้องราษฎรเดือดร้อนหม้องใดก็ต้องไปเดะ ต้องไปดูแลเดะ เป็นนายกอะ ไม่ใช่ธรรมดาเดะ
เข้าใจพูดอยู่ตรงนี้
<laughs> อีหลี ราษฎรเดือดร้อนเราก็ต้องไปตั่ว ต้องไปดูไปแล ไปช่วยเหลือประชาชน ประชาชนเดือดร้อน เราก็ต้องไปดูแลทุกสิ่งอย่าง
เอาปล่อยให้มันแห้งก่อนเนาะค่อยเอา
โอเค นั่นดิ
เดี๋ยวมาเช็ดตรงนี้รอ
เอามาทางนี้บัดนี้พี่น้องมาทางนี้ <laughs> พี่น้อง
ถึงใจก็ได้แม่แล้วผม
เราบ่ต้องไปอยู่หมกอยู่หมู่ดอก เราต้อง เราต้องอยู่แบบสบายๆ ทำอะไรทำไป ยิ้มไป ให้มีอารมณ์ขบขันไป ไม่ต้องไปหมกมุ่นหรอก หมกมุ่นมันไม่ดี หน้าบูดหน้าบึ้งมันก็ไม่ดี ต้องให้ทำใจให้สบายแบบยิ้มแย้มแจ่มใส ต้องมีอารมณ์ขบขันตั่ว สิไปเฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้ง เว้ย เครียดให้ผู้นั้นเครียดให้ผู้นี้ จักหน่อยก็สิเป็นโรคซึมเศร้าเดะบาดนี้
นะ
<laughs> เป็นโรคซึมเศร้าเดะเฒ่ามาน่ะ
นอนก็บ่หลับเนาะนอนก็บ่หลับ
เออ นอนก็บ่หลับบัดนี้ เครียดให้ผู้นั้น ซีเรียสให้ผู้นี้ นู่นนี่นั่น
คิดทางคิดนี่
ข้าวก็บ่อยากบัดนี้ เอาไปเอามาเจ้าของก็เลยสิตายถิ้มซื่อๆ
คนอื่นเขามาอยู่สบาย
อืม
เขาก็ธรรมดาของเขาเขาก็สิตายผู้เดียว
เออ
เขาก็บ่ได้คิดหยังนำ
เพราะฉะนั้นเป็นหนี้ร้อยล้านพันล้านเขาเจ้าก็เป็นหนี้หลายกว่าเราอีก บ่ต้องคิดเรื่องหนี้เรื่องสิน
นะ
มันจะหาทางออกของมันเอง
ขออนุญาตคิดนะครับ <laughs> วันนี้ซื้อเขายึดแล้ว
<laughs> เออ จั่งว่ากัน <laughs> เป็นหนี้เป็นสินผู้ใดก็เป็นหมดนั่นล่ะลุงตู่ไม่ต้องไปซีเรียสหรอก เพราะว่าคนอื่นเขายิ่งเยอะกว่าเราอีก เป็นร้อยล้านพันล้าน
แต่เขาก็พออยู่เนาะ
เออ เขาก็พออยู่พอกินของเขา ประสานับประสาหยังกับเรานี่ ไม่กี่ตังค์เอง เออ
เออ
ไม่ถึงล้าน
พูดมีกำลังใจใจ
เออ
คุยเลย
นี่ไม่ถึงล้านจะไปกลัวทำไมอ่ะ เรายังมีกำลังวังชา ทำไป มีก็ใช้ไป ไม่มีก็ไม่ใช้ ไม่หนีไม่มีไม่จ่ายวางสิตัว <laughs> วันยามเขาก็มายึดเอาอะติ
ฟังเลยพี่น้องฟังเลยบอกง่ายๆเลย บอกง่าย
<laughs> ไม่มี ไม่มี ไม่หนีไม่จ่ายว่าติ ถึงเวลาเขาก็มายึดไปติ อ๋อ
ง่าย
ยึดแล้วก็ไม่ยากเลยเขาซื้อไหม
เออ
เออ
เรามีเหตุผลอยู่
เขาซื้อไหมบ่อึด มีเงินเขาก็ไปดาวมา คันมีเงินสดก็ไปซื้อเอา บ่แน่ดอก เดี๋ยวมันก็สุดๆสุดๆ
ชีวิตคนเฮามันก็มีขึ้นมีลงเนาะ
เออ มันก็มีขึ้นมีลงสุดๆยามมันสุดมันก็สุดไป
ยามมันขึ้นมันก็ขึ้นยามมันลงมันก็ลงเราก็ต้องเข้าใจมัน
เดี๋ยวมันก็มีมาคือเก่าหั่นล่ะ บ่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายดอก แล้วก็อยู่ได้ของเราอ่ะ เขายิ่งหนี้เยอะกว่าเราเขาก็อยู่ได้แหม จะละอะไรมากมายกับเรา แค่เรา
อ่าอะไรแม่พูด
อืม
ให้กำลังใจเยอะเลยพี่น้อง
เอาอีหลีเด้พี่น้องบ่ว่า
ฟังเอาพี่น้องนะ
คนที่ติดหนี้เขาเจ้าติดหนี้ร้อยล้าน เขาเจ้าธุรกิจร้อยล้านพันล้านพู้นน่ะ เขาเจ้าติดหนี้หลายกว่าเรา เขาเจ้าก็อยู่ได้ อืม มันก็มีทางออก มันจะเป็นไร ก็ถือว่าธรรมดา เห็นไหมนั่นรถดูดซ่วมดูด รถสายยาวมันก็ยังไปเรื่อยๆของเขาน่ะ เออ
เป็นธรรมชาติของมันเนาะ
เออ เป็นธรรมชาติพี่น้องค่ะ
ไปเองไปเรื่อยของมัน
อืม